ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย พบกันได้นะครับอีกหนึ่งช่องทางนะครับทาง Facebook กลุ่มปิดนะครับชื่อ เอฟ ซี ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย สาระความรู้และความบันเทิงมากมายเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมนะครับ เอฟ ซี ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทยทาง Facebook กลุ่มปิดขอให้โชคดีทุกท่านครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านี้ก็คือนับตั้งแต่วันจันทร์ที่เจ็ดมิถุนายนเรื่อยไปจนถึงวันอาทิตย์ที่สิบสามมิถุนายน เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นดาวอังคารดาวเจ้าเรือนลัคนาของท่าน ได้โคจรไปอยู่ในภพสุภะนะครับแต่ก็ได้ตำแหน่งเป็นนิจคือองศามันค่อนข้างที่จะอ่อนกำลัง แล้วก็เล็งไปยังดาวเสาร์ซึ่งดาวเสาร์นั้นเป็นดาวนะครับที่เอ่อเขาเรียกเป็นคู่วิบากกับดาวอังคาร ชาวลัคนาราศีพิจิกระวังจะมีเรื่องจุกจิกใจทุกข์ใจไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องเพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะ หรือญาติพี่น้องทำให้จุกจิกใจรำคาญใจหรือมีเรื่องเดือดร้อนหรือเพื่อนเก่านำเรื่องจุกจิกใจทุกข์ใจมาให้แต่จริงๆแล้วผมกลับมองเป็นเรื่องของญาติพี่น้องมากกว่า ที่จะนำความหงุดหงิดใจมาให้กับชาวลัคนาราศีพิจิก แต่ถึงอย่างไรก็ดีชาวลัคนาราศีพิจิกยังได้ดาวพฤหัสซึ่งยังอยู่ในตำแหน่งปทุมเกณฑ์ นะผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้การสนับสนุนในเรื่องของการงานเป็นอย่างดีเพียงแต่งานจะโคตรเยอะ แล้วก็เป็นงานที่ต้องแก้ไขปัญหาเก่าๆทั้งสิ้นเหตุผลเพราะว่าดาวอาทิตย์ นะดาวเจ้าเรือนการงานก็ยังโคจรไปสัมพันธ์อยู่กับดาวพุธดาวเจ้าเรือนลาภะและเรือนมรณะแล้วก็ไปอยู่กับดาวราหู ซึ่งเมื่อพยากรณ์รวมๆกันจากดาวสามดวงนี้แล้วก็จะแปลความหมายไปว่าคุณจะต้องแก้ไขปัญหางานเก่าๆงานยากๆหรืองานที่มันจบเสร็จไปแล้วอ้าวต้องรื้อกลับมาทำใหม่นี่แหละครับเหตุผลของดาวพุธที่มาจากเรือนมรณะแล้วไปอยู่ร่วมกับดาวราหูก็ทำให้เรามึนๆงงๆกับแม่งอยู่เหมือนกันในเรื่องของการงาน นะครับใครที่เป็นเจ้าของกิจการนะครับก็ต้องระวังระมัดระวังนะครับจะต้องไปแก้ไขปัญหาบางอย่างให้กับลูกค้าหรือลูกน้องเราไปทำผิดพลาดแล้วเราต้องไปแก้ไขให้ก็เป็นไปได้สำหรับในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับลาภผลการเงินการทองยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเพราะดาวเจ้าเรือนการเงินเองก็เดินได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยดาวเจ้าเรือนลาภะเองก็ไปอยู่ในตำแหน่งที่ส่งผลดีกับท่านท่านจึงมีเงินมีทองใช้ตลอดและชาวพิจิกก็ไม่น่าห่วงอะไรหรอกในเรื่องของการเงินนะ วันจันทร์เปิดมาจะมีเรื่องจุกจิกหงุดหงิดนิดนึงนะครับแล้วก็จะเหนื่อยตลอดทั้งวันเหมือนกันกับชาวลัคนาราศีพิจิกอังคารและพุธจะแฮปปี้ขึ้นสบายใจขึ้นดูเหมือนกับมีอะไรที่ทำให้คุณมีความรู้สึกสบายใจอิ่มอกอิ่มใจเหมือนกันพอมาถึงวันพฤหัสนะครับจะมีเรื่องไม่ค่อยแฮปปี้นักนะครับอาจจะหงุดหงิดกับสิ่งรอบๆตัวหรืองานมันเยอะทำให้หงุดหงิดก็ได้วันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์เป็นสามวันที่แฮปปี้ขึ้นสบายใจขึ้นนะครับอะไรที่มันค้างค้างอยู่ก็จะสำเร็จสำฤทธิ์ผลไปได้ในทิศทางที่ดีนะครับส่วนในเรื่องของความรักนั้นต้องบอกว่าดาวเจ้าเรือนความรักคือดาวศุกร์นั้นถึงแม้ว่าเดินในภพมรณะก็จริงแต่ก็ไปอยู่ในเรือนของดาวพุธและดาวพุธเองก็สลับเรือนกับดาวศุกร์นะครับพิจิกที่มีแฟนหรือมีคนรักอยู่แล้วการอยู่กันแบบไปไปมามา กลับเป็นเรื่องที่ดีเพราะดาวอยู่ในเรือนมรณะและมีการสลับเรือนกันใครที่เจอกับคู่ครองบ่อยเกินไปหรืออยู่ด้วยกันมากเกินไปกลับที่จะมีเรื่องขัดแย้งจุกจิกหาเรื่องหาราวทะเลาะกันแต่ภาพโดยรวมๆยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีส่วนคนที่ยังโสดอยู่นะครับดาวที่เดินในความหมายแบบนี้แปลความหมายว่าคุณอาจจะไปหลงรักกับใครคนใดคนหนึ่งที่มีเจ้าของอยู่ก็ได้สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกขอให้โชคดีครับ
ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัท ชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล